Earn 500,000 Trick Points in a single match while riding the Dirt Bike เพื่อนๆจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ทำ Trick Point ให้ได้ทั้งหมด 500,000 หน่วยในตาเดียว 500,000 เคล็ดลับก็คือการทำ trick นะคะ trick คือการกดกางขา ถ้าเป็นคอมก็จะเป็น shift ซ้ายแต่ถ้าเป็นคอนโซลหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นต้องดูที่หน้าจอว่ามันให้กดอะไรนะคะ ส่วนวิธีการทำ 500,000 ให้ได้ไวที่สุดนะคะ เพื่อนๆขับมอไซค์ไปยังอาคารที่มันเป็นแบบนี้หรือว่าหารั้วก็ได้ค่ะรั้วที่มันมีรั้วสูงๆแน่นหนาหน่อย กดชาร์จนะคะ กดชาร์จแล้วก็ปล่อย พยายามให้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันมาตกที่ขอบรั้วค่ะ พอมันตกที่ขอบรั้วแล้วมันค้างนะคะ มันจะสามารถกดกางขาแล้วก็ทำ trick point คูณไปเรื่อยๆได้ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆแบบจะปล่อยไว้นานแค่ไหนนะคะเดี๋ยวลองใหม่อีกทีหนึ่ง เอาล่ะคราวนี้ค้างแล้วนะคะ พอค้างแล้วก็กด shift ค้างค่ะ หรือว่ากดกางขาค้าง มันอาจจะไม่ขึ้นท่ากางขาในตอนอยู่ในเกมนะคะ แต่ว่ามันจะคูณให้เห็นไหมคะ แต้มใส่คือ peak มา 7-8 แสน คือถ้าเรากดนานๆเป็นล้านก็ทำได้ค่ะ แล้วแต่ว่ามีศัตรูไหม ถ้ามากับเพื่อนให้เพื่อนทุบกำแพงให้ หรือว่าใช้ปืนยิงถ้าอยู่คนเดียว หล่นมาปุ๊บผ่านปั๊บเลยค่ะ